หยุด อย่าขยับ ไม่งั้น พวกมึงตาย พูดเล่นครับ วันนี้ เรา จะมาย้ายบ้าน อีกแล้ว อีกแล้ว ครับ กูพูดอะไรเนี่ย ก่อนอื่น ผมจะไปฆ่าไดโนเสาร์เทคกระจอกกระจอก แล้วก็จะไปคราฟที่เก็บไดโนเสาร์บ้าน ผมสร้างไว้ละ มั้ง น่าจะสร้างไว้ละ อืม เอ่อ ซีเมนต์ใช้ ไม่ใช้พวกกูค้าไปทำไมเนี่ย โอ้ แม่ง กูเออปะวะ เออน่าจะไม่พอเอาไปเพิ่มดีกว่า โอ้โหสามร้อย ใครจะคนไหวบ้างน่ะ เอ่อ อ๋อที่ เราจะไปเสาหลักเขียวกันเพื่อไปคราฟ เจ้าโปเกบอล ยัดไดโนเสาร์ กันนะ นะครับ นะ อืม ป๊าบมาดิ ก่อนไปขอพานหน่อยวะ จอก ช่วยเพื่อนเนาะไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกมาเด็กกระจอก อัพวิ่งไวเลย โอ้ย ครบไวอะ ฟูจิ ครบเครื่องจริงๆเลย ครบเครื่องเรื่องใช้งาน เออ ดีว่ะ เออ พอไปบ้านใหม่ผมว่าจะจับทีเล็ก and the chicken ไก่ มาเด เพื่อเอามาเป็นลูกกระจอกรับใช้ของเรานะฮะ อืม แล้วก็บันโตเลย อ้าว มึงจะตายแล้วเหรอ มึงไม่สีมันวะ มาดิ มึงตีกูไม่ได้ กระจอก มาเดมาเดกระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก มึงไม่โดนกูฆ่ามันก็โดนทีเล็กเทคฆ่าอ่าเอาเด ไอ้กระจอก ทีเล็กเทค อ้าว มาเดมาเด กูขอศพมึงหน่อยวะ มึงมีอะไรดีบ้าง นอกจากชีวิตมึงอะ กูขอได้ปะ มึงตายเถอะ ถึกจังเลยอะทีเล็กเด้อ โอ้โห ปรับภาพสูงไม่แหลกเลย มามาโอ๊ยเชี่ย โดนสตันว่ะ ไอ้สัตว์มึงมาดิ เลือดเยอะจังวะ เออ แค่เนี้ย เล่นให้ยุ่งยากนะมึงนี่ ปะโถ อัพเป็น ความเร็วอีก แล้วก็ stamina and damage โอ้ไวขึ้น เดี๋ยวถึงแล้ว เอ่อไม่ใช่เดี๋ยว F มี เทค น้ำมันอุ้ยคราฟได้เป็นสิบแล้วเนี่ย โอ้ยแหลก กระตุก นั่นไงไก่ แต่ยัง รอไปบ้านใหม่เขาจับไก่เหอะแต่ทีแรกในไม่นา อืม เอาแล้ววะ อี พี นี้ยังไงก็ต้องได้ไก่ ทีแรกไว้ทีหลังจับยากจับเย็น อี พี นี้ขอแค่ไก่ก็พอ อืม ดีจังเลยชาวเขียว อ่า สี่อ่า เอาของยัดกันเฮ้ยเป็นที่อะไรอ่ะ อ่ะขาดอะไรขาดไฟเบอร์ หนัง แล้วก็โพลิเมอร์ โอ้ไม่มีโพลิเมอร์ว่ะ เวรกรรม craft ได้ปะเนี่ย เออ เขียนไงวะ โพลิเมอร์ P O L Y เนี่ยครับด้วยนี่ ซีเมนต์ obsidian โอ้ แต่ละอย่างของกูไม่เตรียมมาเลยอ่ะ สัตว์เอ้ย เวน โพลิเมอร์ มันได้จากตัวอะไรวะ เพนกวิน and the อ๋อ ที่บ้านเราก็มีนี่หว่า มามาไม่ดูของเลยอ่ะ อืม น้ำมัน อุ้ยคราฟได้เป็นสิบแล้วเนี่ย กูไปไหนเนี่ย โอ้หลงทิศ ถูกทางถูก มันเป็นเหมือน นก แถวๆบ้านนั้นมันเหมือนนก นกอะไรสักอย่างอะนึกชื่อไม่ออก อืม น่าจะใช่ น่าจะใช้ได้อยู่ มั้ง อื้อหือ แรปเตอร์กูจะช่วยมึง มึงโดนลุมแบบนี้มันไม่แฟร์ โดนลุมแบบนี้มันไม่แฟร์ ว่าแต่ คอมกระตุกว่ะ นอนแอ้งแม่งไปแล้วเหรอ กระจอก มันเป็นตัวยังไง อ๋อ นกนางแอ่นปะ เฮ้ย ลองไปฆ่าแม่งดูนกนางแอ่นเนี่ย เผื่อไม่ใช่ มันอยู่แถวๆชายหาดอะ ไอ ตัวดับพอลิเมอร์ มันเหมือนตอนนั้นยิงเหมือนมันเป็นเพนกวินอะ แต่มันเดินบนชายหาดอะ ที่ผมได้มานะ แม่งเอ้ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โดโด เอ้ย ขี่เฉย นั่นไง เนี่ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้เลย ขอ เนี่ย โพลิเมอร์ ออร์แกนิกโพลิเมอร์ อ่า หวานหมูดิเงี้ย โอ๊ย ไอไก่ ไก่ก็ไก่สมชื่อแล้วเนาะ อัพ stamina ไป หาตัวกระจอกกระจอกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัวเดินดำๆอ่ะ ที่คล้ายๆเพนกวิน แล้วกูต้องคาบชุดหนังอีกแล้ว เฮ้ย ไปไหนหมดวะ หายซักแล้วนะมึง ลองไปตีนกนางแอ่นดูดีกว่าวะ น่ะ เห็นเต็มหาดอะ พอกูจะหาจะไม่เจอ กูเห็นเดินเต็มหาดเลยนะ ตอนกูไม่หาน่ะ ไอ้พวกเหี้ย โดโด้ น่ะ ไอ้นก นกเหี้ยนั่นต่อไป จะไปไหน เอาเนื้อมาให้กู สั่งไว้ชีวิตกูเดี๋ยวนี้ ไม่ได้วะ ลองตีนกนางแอ่นดิ ไม่มีว่ะ ต้องไปฆ่าเพนกวินซะแล้วมั้ง โอ้ย ชีวิต ช่างมากครับ สิบห้าได้ประมาณหลายอยู่ เยอะอยู่ ใช่ไหมบันโต เยอะอยู่เนาะ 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 นกไม่มี stamina เอาอะไรไปสู้ มึงไล่ทันมึงก็มาเลย แม่งทันด้วย ไม่น่าท้าเลยกู เฮีย น่าจะพอได้อยู่ละสิบห้าอัน เอามาต้องการสองอันอะเอามาใส่ คาโน่แล้วก็ ไทรเซราทอป นี่ไง น้องพี่หาเองอยู่พอดีเลยว่ะ เออขี่เลียบหาดวันนั้นเจอแน่นอน ขี่ช้าๆชัดอุ้ยซัดมาแรงนี่ อีควาย เอ่ม อีเล็กซ์โอ้ สภาพ กูมาช่วยมึงแล้ว กูช่วยมึงนั่นเนี่ย มึงตีกูทำไม แล้วแต่มึงอยากตายมึงก็ตายไปซะ อันนั้นล่ะเลือดมันร้อนว่ะ นี่มันทีเล็กนะน้อง มึงไปตายหาพ่อมึงเหรอ เทค พาราซอเทค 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 มึงตายเหอะให้กู ตายให้กู ตายให้กู เออ เออ นั่นแหละ มีปะ หมดละไป ไปเสาเลย อ๋อ ถึงแล้วเว้ย สัตว์บันไล ขุนบันไลเลยมึง เอ่อ โพลิเมอร์ เนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเดิน หวาดเสียวว่ะ โพลิเมอร์ อ๋อ อยู่ในนก อะไรกูวะ เบอร์ โพลิเมอร์ ยี่สิบ เก้าอัน อ่า เดี๋ยวดูซิ ครับ ได้แล้วเนี่ย สี่ อ่า นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่า หวานหมูอะ อุ้ย สวย เท่เกิน ไป ย้ายบ้าน กัน ไปแล้วเด้อ ไป ก็ก็ว่าก็ซื้อขี้ไม่ซื้อไม่ได้ ย้ายบ้านกันย้ายบ้านย้ายบ้านดีกว่า หายบรรลัยกัน เออก่อนอื่น ทำอะไรดีวะ ไม่ใช่ นี่ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาว่ะ ข้าวกับเจ็ดอ่ะ รอเช้า โดมโดม โดม เอาใส่กันเลยมึงอะ มาแล้ว เรียบร้อย ปั๊บแล้วก็ก้าว ไทรเซราทอป ปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ วิธีทำยังไงให้คุ้มที่สุด <laughs> เอาเนื้อใส่ตัวเลย เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด ตอนนี้ตัวกูหนักอึ้งยังยังไม่อึ้งเอาไปให้คุณ ฝากหน่อยนะฟูจิ ต่อไปนี่เป็นหน้าที่บทบาทสำคัญของแกแล้ววะ แต่อยู่ที่แกจะรับไหวหรือเปล่าน้ำหนักขนาดนี้ โอ้โหชิว ยังไงก็ชิว เอาแต่ของสำคัญสำคัญไปนะเฮ้ย โอ้โหเนื้อเน่า เนื้อเน่าเต็มเลย แล้วเราจะบอก ยังกับคนบ้าหอฟางสักวันต้องบอกความจริง เธอแน่นอน ว่าเธอคือหนึ่งในดวงใจนี้ แล้วเราจะบอกความจริงกับเธอยังไงว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยไม่เคยไม่เคย เอาเอาชิบชิบหายบายบอดแล้ว เวนเวนเล่นกรรมแล้วตัวกูหนักอึ้งเลย ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ชิบชิบชิบหายเหล็กเอาออกไม่ได้กูแม่งก็ดรอปทิ้งเลย เก็บเอาความรักใส่กุญแจไว้ กลัวแม่จะมาขโมย โอ้โหแม่งดูดของมั่วซั่วเลย เอามา เนื้อนี่มา แล้วก็ไปที่ โอ๊ยดอกเล็กไว้ กด E pick up โอ้โหหนักสามร้อย ไหวไหมนะฟูจิ ฟูจิกรุ๊ป love อืม ไป ไปกันเลยไป เอา เอาพวกที่มาดูแลตัวเองไม่ได้ไปก่อนอย่างเช่น ทุกตัวเลยยกเว้น raptor เอาไปที่หลัง ไป บ้านสร้างไว้แล้วนะคะสร้างนอกรอบอืม โอเค เดินทางกันยาวๆเลยฟูจิฝากหน่อยนะเว้ย กูต้องกดชิปจนนิ้วก้อยปวดล้า <laughs> ถ้าตีจากสายตาก็ ประมาณในแมปทั้งแมปนะ ถ้าตีจากสายตา ประมาณนี้ก็จะประมาณ จากประมาณ กรุงเทพไป จากกรุงเทพไปโคราชอะประมาณนั้นตีจากสายตา ไม่ใช่ดิ มันต้องกรุงเทพไปไหนล่ะ ไปทางใต้กรุงเทพไปชุมพรนะประมาณอะไรอะ ไกลอยู่นะแบบเนี้ย The Island The Island ใหญ่อยู่ ใช้ได้ เฮ้ย อ๋อ ทำไมคิดไม่ได้ เราปล่อยเทคพวก เจ็ดกับเก้าอะคาโนกอะสามเขา เสร็จปุ๊บเราก็เอาเทคไปจับ raptor อีกสองตัว แล้วเราก็จะเหลือ raptor อีกตัวหนึ่ง ง่ายปะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ จะถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ประมาณ หัวหินละ กำลังจะลงไปทางประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้เข้าสามร้อยยอดปรานบุรีละ ตอนนี้ถึง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ไปเรื่อยกู เพ้อแล้ว บ้านเกิดเมืองนอน ตอนนี้อยู่ประมาณ กุยบุรี ตอนนี้ถึงบางสะพานละ ใกล้ละใกล้ละ เลยก็ชิบหายละ กูปล่อยแองกิโลไปตอนไหนวะเนี่ย เวรกรรม มันเปิดดูได้ในว่าสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน อืม เนี่ย แองกิโล เชี่ย มึงจะเอาตัวรอดยังไงวะน่ะ ชิบหายละ ดูไงตัวไหนสัตว์อะไรวะ ไอชิบหายวายวอดละแม่งเวลเยอะจะด้วยแองกิโล ชอบมากฮะกูไปกดคลิกขวาตอนไหนวะเนี่ย กลัวแล้ว เฮ้ย นกยักษ์ ขออนุญาต เฮ้ย อันไหนพร้อมแล้วมึงเจอกัน ถึงแล้วเว้ย แลนด์มาร์คพี่ Timkung ขออนุญาตยืมหน่อยนะคะ นี่แหละฮะ โอเอซิส ความงดงามฝนตกก็ยังร้อน คิดดู อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ ไปอีกนิดนึง ถึงแล้ว เจอ เอาสัตว์มาปล่อยไว้บนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันมีควายมา เออโอ้ยโซซาโซเซเลยนะโดม มันเดินมันเติมมาใช่ไหมน่ะ ยังกับคนบ้าหอบฟาง และจังหวะนี้ แองกิโลกูไปไหน แองกิโลอยู่ไหน เวรกรรมล่ะ เปโกมัสเทคคืออะไรวะ นี่มันคืออะไรอ่ะ